ในชีวิตจริงก็ต้องเป็นพี่ณเดชน์เท่านั้นค่ะ ล่าสุดแม่แก้วนะคะ ได้มีการลงภาพในอินสตาแกรมเป็นภาพโครงสร้างบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียว หลายคนก็เข้าไปแซวกันเลยค่ะว่าเรือนหอหรือเปล่า เพียงแค่ภาพเดียวนะคะ แต่บอกเลยว่าทำเอาความมโนของพวกเรานี่เลยเถิดไปไกลมากๆเลยค่ะ เมื่อแม่แก้วลงรูปขณะเข้าตรวจไซต์งานการก่อสร้างบ้านหลังใหม่สุดอลังการ พร้อมเขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปหัวใจสี่ดวงนะคะ แล้วก็มีการแท็กไปที่ อินสตาแกรม ของณเดชน์ค่ะ แน่นอนว่าหลายคนก็เข้าไปถามไปแซวกันเพียบว่าเอ๊ะสร้างบ้านใหม่ ใหญ่โตขนาดนี้ หรือว่านี่อาจจะใช้เป็นเรือนหอสำหรับลูกสุดที่รักณเดชน์ญาญ่าในอนาคตหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลมาบอกอีกด้วยว่า บ้านหลังนี้ณเดชน์ลงมือเองทุกขั้นตอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่ดิน วางแบบบ้าน แถมยังทุ่มไม่อั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างนะคะ ที่คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ แถมก่อนหน้านี้เนี่ยณเดชน์ยังเคยเปรยๆไว้ว่าบ้านหลังใหม่นี้นะคะ จะเป็นบ้านสำหรับครอบครัวที่จะอยู่ยาวกันไปตลอดชีวิต ดังนั้นถ้าหากจะมีสมาชิกใหม่มาอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต บ้านหลังนี้ก็น่าจะต้องเป็นเรือนหอแล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะลงรูปที่ถ่ายคู่กับอะไรก็ตามเนี่ยถูกจับตามองไปหมดเลยค่ะสำหรับน้องญาญ่านะคะ โดยเฉพาะต้นไม้พันธุ์ต่างๆ ที่ว่ากันว่าเธอเนี่ยแหละเป็นผู้ปลุกกระแสการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านเราเลยค่ะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดจนมาถึงตอนนี้ เทรนด์การปลูกต้นไม้ตามน้องญาญ่าก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และบางช่วงก็ทำให้ราคาของต้นไม้นั้นพุ่งขึ้นสูงอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยค่ะ ล่าสุดเอาอีกแล้วค่ะ เมื่อน้องญาญ่าถ่ายรูปคู่กับต้นโพลงใน ไอ จี จนหลายคนเข้าไปแซวว่าพอก่อนพักก่อนซื้อตามไม่ไหวแล้วนะคะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้อิทธิฤทธิ์ของเจ้าหญิงแห่งวงการพฤกษศาสตร์คนนี้เนี่ยจะสามารถปลุกกระแสความนิยมการปลูกต้นโพได้หรือเปล่า ราคาจะพุ่งทะยานสูงเหมือนยางอินเดียหรือไม่ อ่ะต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ